สอยดาววัดตะโกมีแค่ปีละครั้งนะครับ แล้วเราก็จะไปดูกันซิว่าวันนี้เราสอยเบอร์ร้อยเบอร์เราจะได้อะไรกันบ้างครับ เรียบร้อยครับหนึ่งร้อยชิ้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันไปดูกัน
ร้อยใบเลย แล้วสั่งสมบุญสั่งสมบารมีเขาไปเยอะต่อแบงค์ต่อไปต่อแบงค์ต่อบุญ
ข้างๆได้เลทไปแล้ว
เขาเรียกว่าต่อแบงค์ต่อบุญ
<laughs> ยังมีอีกเยอะ
สวยนะเขาเรียกว่าป่าลอยที่นะเขาเรียกว่าป่าลอยที่นะเขาเรียกว่าป่าลอยฟ้านะ ต่อบุญเติมบุญอีก
ดูนี่อะไร
อ่าจะได้โชคจะได้ลาภนี่คุณธีรภัทร เทศทองใช่ไหมเนี่ยแหมยูทูบเบอร์ชื่อดังนี่เห็นไหมได้รางวัลใหญ่กันอีกแล้วนี่นะมาลูกศิษย์หลวงพ่อรวยลูกศิษย์ตัวจริง
แลกตรงนี้เลยนะครับ
ครับผม
โอเค
นะครับ
รางวัลของวัดตะโกอ่ะ
รอลงตามผ้าผู้ออกอีกแล้
จะมีมากมายเลยนี่
วเหลือตัวจริงออกอีกแล้
พยัญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเยอะแยะเลย
ว
เหรียญไตรมาสเงินล้วนนี่มีมูลค่าราคาหลักหลายๆพันนะ
จ้า ก็ยังสีฟ้าลุ่งเลือดสมณศักดิ์
ถ้าสวยๆเนี่ยเป็นหมื่นครับ
สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมบรรยากาศงานสอยดาวที่วัดตะโกนะครับซึ่งนานๆจะจัดหนึ่งครั้งนะครับเป็นการทำบุญสอยดาวกับวัดตะโกเบอร์ละหนึ่งร้อยบาทวันนี้ผมจะมาสอยทั้งหมดหนึ่งร้อยเบอร์เป็นเงินรวมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับ
ร่างกายแข็งแรงไม่ลาทุกข์ไม่ลาโศกไม่ลาโรคไม่ลาภัย
ตอนนี้ถึงจุดที่เราจะซื้อวัตถุมงคลแล้วครับ
นะครับเป็นวันเกิดแก่สาธุชนทุกทุกท่านทุกทุกคนนะจ๊ะ
เอาร้อยใบอะครับ ใช่
ท้ายมือให้เจ้าหน้าที่เปิดนะจ๊ะให้เจ้าหน้าที่เปิดให้ว่าท่านได้รับรางวัลใหญ่อะไรไหมเพราะฉะนั้นอย่าเปิดเองนะจ๊ะที่ไม่ให้เปิดเพราะอะไร
ตั๋วสอยดาววัดตะโกหนึ่งร้อยใบนะครับ ได้รับมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอยดาวกัน
นะมันมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบอยู่นะครับนะคนคอยเอารัดเอาเปรียบอ่ามาต่อยแล้วแอบเปิดดูไม่มีรางวัลใหญ่แล้วเขาก็ไม่เอา
กติกาคือเราต้องสอยตรงนี้แล้วไปแลกวัตถุมงคลข้างล่างนะครับ
เขาก็เอาไปแขวนไว้ต่อ อ่ามาคอยเปิดดูถ้ามันไม่มีรางวัลใหญ่เขาเอาไปแขวนเสียบที่ที่เดิมนะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำตามกฎตามกติกา
สอยได้เลยใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
นะครับนะด้วยใจของใส
ช่วยกันนับด้วยนะ
นะครับนะ มีโชคหนุนคุณใจช่วยให้คนได้รวยหาได้นะที่พระมหาธาตุเจดีย์สีทอง
เราจะสอยข้างบนนะครับทางวัดก็จะเตรียม วัตถุมงคลไว้ให้นะครับ
เดินไปไหว้กันให้ครบ แม่ต่อไปร่วมไปต่อแม่ต่อบุญ ในตรงไหนยังไม่ติดตรงไหนการเงินจะคืบหน้าการค้ายังก้าวไป
สิบสี่
อาจจะได้บุญได้กุศลจะได้มีโชคลาภวาสนาบารมีจะได้เป็นทางการคนจะได้เป็น
สิบสี่เบอร์ครับเริ่มเหนื่อยแล้ว ยี่สิบ ตอนนี้ประมาณยี่สิบเบอร์แล้วครับ
จะได้เกินกว่าใคร นะครับการเงินจะได้หน้าเอาการเงินจะคืบหน้าการค้ายังก้าว
ตอนนี้สอยมาทั้งหมด แปดสิบเบอร์แล้วนะครับที่เราชุลมุนสอยกันนะเนี่ยตอนนี้นะครับผมแบ่งเป็นตะกร้าละยี่สิบ ยี่สิบนะเดี๋ยวเราไปสอยตะกร้าสุดท้ายกันนะครับ ไปครับสอยตะกร้าสุดท้ายอีกยี่สิบเบอร์ครับ ง่ายๆนะนี่ทางวัดเขาจะทำเป็นรูร้อยไว้ให้นะครับเราแค่ดันขึ้นไปแล้วก็หล่นลงมานะครับสอยดาววัดตะโกมีแค่ปีละครั้งนะครับอ่า เดี๋ยวเราไป สอยดาวกันให้ครบร้อยเบอร์แล้วเราก็จะไปดูกันซิว่าวันนี้เราสอยเบอร์ร้อยเบอร์เราจะได้อะไรกันบ้างครับ ดูบรรยากาศข้างในนะ แบบผู้คนมากมายเลยอ่ะผู้คนให้ความสนใจมากมายเลย ตอนนี้ได้มา หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบเหลืออีกสิบเบอร์สุดท้ายครับ สิบเก้าเดี๋ยวเบอร์สุดท้ายครับเบอร์สุดท้ายไปตรงไหนดี เบอร์สุดท้ายครับ นี่ ครบแล้วหนึ่งร้อยเบอร์ครับ
อ่าสำหรับต้นท่านไหนได้บัตรไปร้อยใบละหนึ่งร้อย
เรียบร้อยครับหนึ่งร้อยชิ้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันไปดูกันตรงนี้เป็นลานด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรางวัลกันข้างในคนเยอะมากเลยเราต้องต่อแถวนะทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยเบอร์ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ
จะได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนะครับอ่า จะได้ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จะได้มั่งมีสีสุขนิราศทุกข์นิราศโศกนิราศโลกนิราศภัยเดินย้อนถอยหลังมามาซื้อบัตรซื้อตั๋วสอยดาวการกุศลกัน
เหงื่อแตก ร้อยเบอร์ครับ เดี๋ยวรอกัน
ถ้าใครจะซื้อบัตรจะซื้อร้อยบาทจ้า อ่าซื้อแล้วมาสอยดาวอย่าเปิดดูนะจ๊ะอย่าเปิดดูเองนะจ๊ะ
บัตรครับ
ขอสงวนสิทธิ์ในการเปิดดูเองไปมันมีเพชรอยู่ทางด้านซ้ายมือเอามาให้เจ้าหน้าที่เขาเปิดดู
หนึ่งร้อยครับ ใส่มาตะกร้าละยี่สิบครับ ใช่
ออกอีกแล้วเจ้าแหวนหญิงสีแดงรุ่น
ร้อยใบครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ หนึ่ง ครับ
อ้าวถอยแล้วอย่าเปิดดูกันนะถอยแล้วอย่าเปิดดูกันจ้ะลงไปให้เจ้าหน้าที่เขาเปิดดู
สอง
เวลาแล้วสั่งสมบุญสั่งสมบารมีเขาไปเยอะต่อแบงค์ต่อไปต่อแบงค์ต่อบุญ
ข้างๆได้เลทไปแล้ว
เขาเรียกว่าต่อแบงค์ต่อบุญต่อโชคต่อวาสนา
<laughs> ยังมีอีกเยอะ มีอีกเยอะต้องโดนบ้างแหละถือว่ามาทำบุญอยู่แล้วตั้งใจมาอยู่แล้ว สุพรรณ ถุงแรกยังไม่มีอะไรนอกจากเหรียญแจกทานต่างๆนานๆทีจะมีครั้งเนาะสอยดาวเนี่ย ที่ต้องเปิดดูคืออะไรปกติมันจะมีกระดาษมีอะไรด้วยเหรอครับอ๋อ
เดี๋ยวเกิดมันไม่เราไม่เปิดดูเดี๋ยวแกได้ไป
เหรียญคู่ออกอีกแล้วจ้าตามมาติดติดนะตามมาติดติด
อะไรนะ เออทำบุญ
แกเราช่วยแกแล้วเนี่ย มันมีกระดาษข้างใน
อะไรนะ ไม่ไรวันนี้เราวิ่งไปซื้อไตรมาสชลบุรีไม่ใช่พันล้าน มาเช่าพระแก่งคอย เดี๋ยวออกชลบุรีต่อ
โอ้ร่ำรวยแล้ว ถือว่าทำบุญกันแล้วกัน
<laughs> ใช่ก็ตั้งใจมาทำบุญสักหมื่น
เออร่ำรวยร่ำรวยอยู่แล้ว
เหรียญอันนี้ก็ได้ไปแจกมั่งแถมมั่งนี่แหละครับ
เออนี่แหละ
ให้เขาให้เขาดูว่าเนี่ยเหรียญมาจากวัดตะโก
เออ
เหมือนเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนถุงแรก
เหมือนเดิมนะ
โทษทีนะครับ สองตะกร้าสุดท้าย
จ๋าไอ้นี่ห้อยระยงระเยงไอ้นี่ห้อยพิ้วพิ้วสวยนะเขาเรียกว่าปลาลอยพี่นะเขาเรียกว่าปลาลอยพี่นะเขาเรียกว่าปลาลอยฟ้านะ ต่อบุญเติมบุญอีก
ดูนี่อะไร
อ่าจะได้เพิ่มจะได้ลาภเพิ่มพูนขึ้นไปอีกนะครับนะ
รูปหล่อห้านิ้ว
อ้าว ออกอีกแล้วจ้ารูปหล่อสีดำห้านิ้วอ่าในรูปหล่อสีดำนั่งคานห้านิ้วในองค์ละห้าพันบาท
แล้วถ้าเกิดได้รางวัลเราจะไปขึ้นตรงไหนครับ
ตู้น่ะ
อ๋อ เหลือกี่อันสุดท้ายนะเนี่ย กี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกอันสุดท้ายแล้ว สงสัยจะเป็นเหรียญทั้งหมดแล้ว
เหรียญนี้ก็ไปแถมเขามั่งก็ได้
ฮะ
เหรียญแถมเขา
ใช่ว่าจะไปนี่
เออเก็บเก็บเก็บ
ดูนะดูนะ อะไรนะ
เอาออกอีกแล้วเจ้าแหวนรุ่นรวยเก้าเก้าออกอีกแล้
จตุคาม
วจ้า
จตุคามรวยจริง ฮะ
จตุคามวงใหญ่ไง
รวยจริงอ่ะ
เออเหรียญวงใหญ่ฐานหลวงพ่อนะเนี่ย
อ้าวหมดเรียบร้อยร้อยเบอร์
เออร้อยเบอร์ไป
เดี๋ยวนี้ไปแลกกันครับ
ได้ตรงนู้นนะตู้
จ้า
อ้าวนี่คุณธีรภัทรเทศทองใช่ไหมเนี่ยแหมยูทูบเบอร์ชื่อดังนี่เห็นไหมได้รางวัลใหญ่กันอีกแล้วนี่นะมาลูกศิษย์หลวงพ่อรวยลูกศิษย์ตัว
แลกตรงนี้เลยนะครับ
ครับผม
โอเค
นี่ยูทูบเบอร์ชื่อดังคุณธีรภัทรเทศทองแต่ผมผมดูประจำผมดูประจำนะ
สองอันครับ
อ้าว
มาแลกรางวัลแล้วครับ
มาร่วมบุญกันนะครับนะมาร่วมบุญกับทางวัด
เดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้ารางวัลมีหลายอย่าง
ลงไปด้านล่างไป
นี่นะครับรวย
อ้าว
อ่าได้หนึ่งเหรียญรวยจริง
กันหรือยัง
ครับ
วทูลกระหม่อมไม่ยอดกระหม่อมหญิง
จะมีรูปหล่อห้านิ้วอีกหนึ่งชิ้นครับ
มามามาร่วมบุญกับพระอาจารย์ครับยี่สิบบาทนะสร้างกุศลสร้างทานบารมีอ่านะครับ
ข้างหลังจะมีเลขโค้ด นี่นะครับ รางวัลของวัดตะโก
รอลงนำหน้าผู้ออกอีกแล้
จะมีมากมายเลยนี่
วเหลือตัวจริงออกอีกแล้
พยัญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเยอะแยะเลย
ว
ถ้า
จ้า
เราดวงดีเราก็จะได้พยัญเลื่อนสมณศักดิ์
อ่าคุณพี่ธีรพัฒน์เทศทองติดสป่าลอยฟ้าหรือยังมาสอยดาวว่าติดแล้วนะเอาสาธุนึกว่ายังไม่ติดแล้วไปติดสป่าหน่อย
นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีเหรียญอีกมากมายนะเหรียญไตรมาสห้าเก้าครับถ้าถ้าโชคดีนะได้ไตรมาสห้าเก้าทองทิพย์
อ่า จ๋า เอามาด้วยรูปหล่อห้านิ้วสีดำออกอีกแล้
แล้วก็เหรียญไตรมาสเงินล้วนนี่มีมูลค่าราคาหลักหลายๆพันนะ
ว จ้า มายังสีฟ้าลูกยอดสมณศักดิ์
ถ้าสวยๆเนี่ยเป็นหมื่นครับ
ออกอีกแล้
แล้วก็เลทยังอยู่อีกเต็มเลย
ว จ้า
วันนี้นะครับที่ได้มาสอยดาวไปหนึ่งหมื่นบาทเราได้รูปหล่อไปหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งองค์นะครับ
เหรียญกู้อายุวัฒนมงคล ออกอีกแล้
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไม่หมดนะเดี๋ยวผมจะแวะมาสอยอีกนะครับถือว่าเป็นการร่วมบุญกับทางวัดตะโกนะครับ
วจ้าอนุโมทนาสาธุกับผู้มีบุญใหญ่ ผู้มีบุญหนักสัตว์ใหญ่ที่ร่วมบุญ
ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
นะ ที่ร่วมบุญร่วมกุศล
subscribe ช่อง YouTube ธีรพัฒน์เทศทองด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดี
เมื่อกี้นี้ที่ประกาศรางวัลออกไปมีของ เป็น